สบัสดีทุกคนเมนี้มาพบกับส่องขอบครัวแม,ม่ศีวิไลพรืเมนี้ได้ปลาดุกมาจาัตลาดันก็เลยคึ้เมนูใหม่เดอร์เมนเดอเห็ดหลาบปลาดุกเห็ดง่ายๆแต่ว่าเสบมาเบ่งเครื่องประกอบและวิธีเห็ดนำกันเลยมีปลาดุกนา สามาตเท่ากับเจรลอยกัลามอันนี้นำ้ำน้ำประเด็กเด้อหรือว่เอาเขาจะเอาน้ำธรรมดากันด้มีเกลือผงซูโรโหลดหมักริลป่ปน ข้าคั่วหรือว่าเข่าใหม่ก่อนอื่นมันนำเอาปลาที่คั่วเล้วมาปิ้งเนาะใส่ไฟกลางเด้อยันปลาใหม่คิงนะปิ้งพวมกันเลยปลานี่ยพลิกไปพลิกมาเนี่ยเด้อยันมันใหม่ ปิ้งปลาก,ก็ให้มันสุกเสมอกันเด้อปิ้นไปปิ้นมาเรื่อยๆปลาปิ้งซุกแล้วปลาปิ้งสีงสุกแล้วเราจะนำมาฝักฝักฝัก ถ้าว่าก้างนะบ่อยกใส่ก็ได้ถ้าว่าขั้นใส่แล้วก็ใส่ผักให้มันมุนเรื่องให้มันเหล่งนะกางมันนะฝักไปเรื่อยจนเนื้อปลามันละเอียด ฝ <Wow. S 2> ักคือเกาห้แลหลงเนะใไ้มันแหลงกฝักไปเรื่อยๆฝักปลาสำเร็จแล้ว ปลาที่ผักแล้วก่อนอื่นเราจะนำเอาประเด็กนะใส่สอวงใส่น้ำหนึ่งถ้วยเด้อน้ำมาที่ต้มสุกแล้วประเด็กต้มอันนี้เนะเาะใส่ปลาเดกต้มบางคนจะต้มเอาเลยก็ได้คนให้เข้ากันอันนี้มันคิงที่ปิงสุกแล้วาจะมาซอยหล้วก็มาตำ ตั้ให้มันแหล็กถ้าไปมีหัวบัวกับปิ้งใส่น้ำกระไดด้วยหัวบัวให้มันแซ่ม,มันหอมว,ว้าวเมื่อตตำคิงเหล็กแล้ว เราจะเอาปลาลงไปตำใส่กันเลยเด้อตำห้ปลากับทิ้งเข่ากันตำห้เนื้อปลาละเอียดเด้ เมื่อตำแหลกแล้วเราจะมาปรุงนำกันเลยเกลือกับใส่ประมาณ1น่บวงกาแฟตำโดยปรงสุรด์ครื่งบวงกาแฟไผ่บํมมักกับบอไซใส่ก็ได้ตำโดยหมักเผ็ดป่นหนึ่งบวงกาแฟข่าขัว่วประมาณ1น่บวงแกง แล้วก็ตั้มให้เข่ากันตั้มตั้ให้เข่ากันเรื่อยๆเมื่อตั้มเข่ากันดีแล้ว นี่มันน้ำประเด็กที่ปรุงประมาณถ้่วหนึ่งเอากระใส่เธอละสีหาบวงกอน่อยตั้นะเด้อยามันพงเขาตาว้าว น้ำอันนี้เอาตืมสลัเดอร์ประมาณครึ่งถ้วยน้อยแต่ว่าผู้ได้หมักซีเรีลแล้วเดนะสาม,มารถประมาณถ้วยครึ่งน,นี่แหละอันนี้บะหมักแล้วปานในก็เลยเห็ดเชนเชนก็ประมาณหนึ่งถ้วยสาม,มารถปรุงรสตามใจหมักใครหมักนัวหมักเค็มหมักจางหมักเพ็ดเที่ยสาม,มารถปรุงเอาตามใจหมัก แล้วเราจะมาใส่ผักหอมเด้อผักหอมก็จะมีหอมบัวหอมป้อมหอมอมรือมันมีหวัวบัวกับซอยใส่ก็ได้เนวทีเข้ามากกันนะว่าซันซะตั้มให้เขากันอีกเท่านึงสามารถตต่มน้ำอีกก็ได้เด้นอันนี้หลับปลาตักใส่จานเดียบร้อยสำเร็จแล้วเห็นหลับปลาดู เห็ดง่ายๆลองไปเห็ดบังเดอร์เห็ดกินก็นได้เห็ดคายก็ดีเห็ดเสบๆง่ายๆมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเห็ดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบายขอขอบใจ